สวัสดีครับ วันนี้รวยคูณทองมาแจ้งข่าววันปลุกเสกเหรียญรุ่นสร้างบารมี 66 หลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับปลุกเสกวันที่ 15 สิงหาคมพ.ศ. 2566 นี้นะครับ พี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้จองหรือจองไม่ทันนะครับรวยคูณทองยังพอมีแบ่ง เนื้อทองแดงคละเนื้อนะครับไปลุ้นเอาว่าจะได้ทองแดงรมดำทองแดงผิวไฟหรือทองแดงมันปู ยังพอมีแบ่งนะครับราคาจอง199 บาท สำหรับเหรียญสร้างบารมี 66 หลวงพ่อทองสุทธสีโล และมีเนื้อนวะแบ่งอยู่ตอนนี้เหลืออยู่แค่2เหรียญนะครับนวะโลหะเปิดให้จองในราคา800บวกส่งนะครับใครจะรับทองแดงหรือรับนวะก็ทักไลน์รวยคูณทอง 0638247434 พระปลุกเสกวันที่ 15 สิงหาคม พ.ศ. 2566 เหลืออีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับปลุกเสก น่าจะเป็นวันจันทร์หรือวันอังคารนี่แหละครับ ปลุกเสกณวัดบ้านไร่ วันที่ 16 หรือ 17 พร้อมส่งพระให้พี่ๆทุกท่านที่จองไว้กับรวยคูณทอง หรือใครที่จองไว้แล้วนะครับรอรับพระได้เลยสำหรับเหรียญสร้างบารมี 66 วัดบ้านไร่ สวยคลาสสิกแกะพิมพ์มาจากสร้างบารมี 19 หลวงพ่อคุณปริสุทธโธ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่2ต่อจากเหรียญสร้างบารมีปี 60 หลวงพ่อทองนะครับ แต่รุ่นนี้จะพิเศษคือขอบตัดจะเป็นขอบสตางค์ และ ขอบด้านหน้าจะเป็นป้องอ้อยแต่ด้านหลังเป็นยันดวง วัดบ้านไร่หรือยันเอกลักษณ์วัดบ้านไร่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้จอง กับรวยคูณทอง จองเข้ามาได้ครับ199 บาททองแดงคละเนื้อมีรมดำมีมันปูและก็ผิวไฟ เอาไปลุ้นเอาเองว่าจะได้เนื้ออะไรระหว่างทองแดงมันปูและก็ผิวไฟและก็ลุ้นเลขสวยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ยังพอมีแบ่งนะครับทักหารวยคูณทอง 0638247434 สวัสดีครับ